สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้ อ้อจะพาไปชมทุ่งดอกไม้ค่ะ ดอกอาซาเลีย ภาษาฟินแลนด์นะคะ แต่ว่าภาษาอังกฤษ อ้อลืมชื่อค่ะ ดอกไม้ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ
Joo, on siellä joku,
เดี๋ยวอ้อจะขึ้นลิงก์ให้นะคะว่า เขา ชื่อว่าอะไร
joku laji jo kukkii.
สวยมากเลยนะคะ ตามอ้อมากันค่ะ มีหลากหลายสีให้ดูชมเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อจะพาไปดูกล้องหน้าค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ทุ่งดอกไม้ที่
No niin, hyvinhän ne kukkii jo ihan oikea aika.
อ้อจะพา มาดูค่ะ
Onhan se kaunis kukkanen.
มีหลากหลายสีเลยนะคะทุกคนค่ะ
Kaunis kukkanen on.
สีเหลืองก็ สวยค่ะ หอมด้วยนะคะ ใครรู้ชื่อ
Saa vähän
ภาษาอังกฤษบอกอ้อ หน่อยนะคะ
aurinko selän taakse enempi.
เดี๋ยวอ้อจะขึ้นลิงก์ให้นะคะว่าเขาชื่อว่าอะไร
Jossain on vielä nuppuja.
มีผึ้งด้วยค่ะ หอมมากเลยนะคะ แฟนก็เดินไปดูทางโน้นค่ะ สีเหลือง สีส้ม สีส้มอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูยังไม่บานนะคะ สีเหลืองอ่อนก็มีค่ะ นี่ค่ะ สีส้ม สวยไหมคะ สีเหลืองอ่อนค่ะ สวยมากๆค่ะ กลิ่นหอมด้วยนะคะ ฝั่งนี้ดอกตูมค่ะ เขายังไม่บานเต็มที่ เรามาก่อนนะคะ นี่ค่ะสีชมพูที่อ้อชอบ สีหวานมากเลยค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวมากันเยอะนะคะ เขาปลูกไว้ให้ ผู้คนได้รับชมค่ะ สีส้มกำลังออกค่ะ ตุมๆอยู่เลยนะคะ นี่ดอกตูมเขาค่ะ สีเหลืองอ่อนเป็นไงบ้างคะ ต้นนี้สวยมากค่ะ ดอกเต็มต้นเลย ว้าว แฟนก็
Onpa kaunis paikka.
แกบอกว่าสถานที่ที่สวยค่ะ ไม่ได้ยินสิทธิ์สูดดมกลิ่นนะคะ
Vähän haisee tuoksu.
โชคสุเหลืองอ่อนชมพูค่ะ ฝั่งโน้นชมพูเข้มค่ะ นี่ค่ะสีโอรสนะคะ สายตา ออกก็อยาก
Joo, siellä on vähän alppiruusujakin takana vielä.
ไปดูสีชมพูค่ะ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะคะ ขอจะกลับมาดูด้านนี้ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะทุกคนค่ะ อยู่ที่เมืองริฮิมากิค่ะ
Niin, täällä oli paljon alppiruusuja, mutta ihmiset varasti ne. Varasti alppiruusut, mutta
เดี๋ยวจะพาไปดู สีชมพูค่ะ
Atsaleeta jätti.
สวยงามมาก สีหวานมากค่ะ ว้าว มีสองสีนะคะ สีหวานนะคะ เสียงผึ้ง ดอกหอมค่ะ สีขาวก็มีนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะสีขาว เหมือนดอกลิลลี่เลยนะคะ เรามาดูชมพูเข้มกันมากค่ะ สวย ว้าว สีหวานนะคะ เขาเหมือนดอกลิลลี่ค่ะ ในใจกลางเขา เดี๋ยวอ้อขอถ่ายรูปกับดอกไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งค่ะ น้องผึ้งกำลังผสมเกสรนะคะ เราจะโดนต่อยไหมคะ มาละมิด
Joo. Joo. Siinä on kaunis väri. Se paistaa aurinko. Joo.
ตอนนี้เรามาถ่ายมุมสูงค่ะ ดอกสวยงามมากเลยค่ะ ปีที่แล้วกับปีนี้อ้อได้มาที่นี่ค่ะ ที่เมืองริฮิมากินะคะ ก็มีผู้คนมาเยอะแยะเลยค่ะ มีคนเหลตามองดูด้วยด้านหลัง แล้วเดินเดินตามต้นไม้มานะคะ ต้นไม้ที่เขาล้มค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้อ้อก็เอาดอกไม้ที่สวยมาฝากทุกๆคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อด้วยนะคะ บ๊ายบาย